เป็นแสงขาวแท้แล้วก็ warm white แท้ๆนะครับ ซึ่งแสงขาวแท้มันจะแตกต่างกับแสงขาวที่เกิดจากการผสมนะครับ เดี๋ยวผมเสียบ 2 ตัวให้ดูเลยดีกว่า เทียบกันเลยดีกว่า นี่นะครับรุ่นมีแสงขาวแท้นะครับ 5 pin กับรุ่นที่ 3 pin เป็น ARGB นะครับ เป็นแสงขาวที่เกิดจากการผสมนะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ แต่ถ้าจะเอาจบก็ชุดนี้นะครับ อันนี้เหมือนยี่ห้อดัง ๆ เลยอ่ะ ผมไม่บอกยี่ห้อนะ มันผลิตมาจากที่เดียวกันนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวไฟเส้นนะครับ ตัวท็อปเลยนะครับ รุ่นที่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับ จะเป็นตัวไฟเส้นของ Dream Color นะครับ เป็น ARGB นะครับ และรุ่นนี้จะมีแสงสีขาวกับ warm white ในตัวนะครับ ฝั่งซ้ายจะมีแสงสีขาวกับ warm white ในตัวนะครับ เป็นรุ่นใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับ ฝั่งขวาจะเป็น ARGB นะครับ แต่ว่ารุ่นนี้จะไม่มีแสงขาวกับ warm white ในตัวนะครับ การเปิดแสงขาวของรุ่นฝั่งขวามือเนี่ยจะเป็นการผสมสีนะครับ ระหว่าง 3 สีนะครับ Red Green Blue นะครับ แดงเขียวน้ำเงิน ส่วนด้านซ้ายจะมีหลอดขาวในตัวนะครับ กล่องข้างนอกอาจจะดูเหมือนกันนะครับ แต่ว่าข้างในจะไม่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้กล่องไฟรุ่นที่มีสีขาวกับ warm white ในตัวนะครับ จะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูเทียบไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราดูไฟเส้นกันก่อนเลยดีกว่าครับ ตัวซ้ายจะมีแสงขาวนะครับ กล่องเหมือนกันแต่ว่าข้างในมันจะไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวดูก่อนเลยนะครับ อันนี้กล่องที่มีแสงขาวนะครับ นี่นะครับ กล่องที่มีแสงขาวนะครับ จะมีทั้งหมด 5 พินนะครับ 1 2 3 4 5 นะครับ อันนี้จะเป็นหลอดขาวกับหลอด warm white นะครับ แล้วก็จะมีหลอด RGB อยู่นี้นะครับ RGB ขาว warm white นะครับ เทียบให้ดูนะครับ ส่วนฝั่งขวามือ เป็น ARGB จะมีแค่ 3 พินนะครับ จะแตกต่างกันนะครับ นี่ครับ 3 พิน กับ 5 พินนะครับ โอเค เดี๋ยวเราดูส่วนอื่นต่อนะครับ ข้างในนะครับ ข้างใน ก็จะมีอะแดปเตอร์นะครับ รีโมทนี่หน้าตาเหมือนกันนะครับ รีโมทนี่ใช้แทนกันได้นะครับ แล้วก็มี controller เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ หน้าตาเหมือนกันแต่ใช้แทนกันไม่ได้นะครับ เพราะว่าฝั่งตัวที่มีแสงขาวกับ warm white เนี่ยมันจะเป็น 5 pin นะครับ หัวเสียบเป็นUSB Type C เหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลย แต่ว่ามันไม่สามารถเสียบแทนกันได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าจะเอาตัวที่มีแสงขาวกับ warm white มาเสียบ controller ตัวเนี้ยนะครับ มันจะใช้ไม่ได้นะครับ มันต้องใช้ตัวของมันนะครับ หน้าตาเหมือนกัน นี่ผมวางแยกไว้เดี๋ยวสับสน จะเทียบให้ดูด้วยว่ามันต่างกันยังไงนะครับ อันนี้เก็บไปก่อน มันใช้แอปพลิเคชันตัวเดียวกันนะครับ ในการควบคุมนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเสียบปลั๊กสักครู่นะครับ ตัวนี้ก็สามารถวิ่งสีรุ้งได้นะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยพิเศษกว่าก็คือว่ามีแสงขาวกับ warm white ในตัวนะครับ เป็นแสงขาวแท้แล้วก็ warm white แท้ๆนะครับ ซึ่งแสงขาวแท้มันจะแตกต่างกับแสงขาวที่เกิดจากการผสมนะครับ เดี๋ยวผมเสียบ 2 ตัวให้ดูเลยดีกว่า เทียบกันเลยดีกว่า นี่นะครับ controller นะครับ หน้าตาเหมือนกันแต่ใช้แทนกันไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจำนวน pin มันไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ระวังสับสนนะครับ อ่ะโอเคครับ ตอนนี้เสียบ 2 เส้นแล้วนะครับ ตัวบนมีแสงสีขาวกับ warm white นะครับ ตัวล่างจะเป็น ARGB เฉยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้รีโมทกดนะครับ รีโมทใช้ร่วมกันได้นะครับ จะให้เห็นความแตกต่างแบบชัดเจนนะครับเดี๋ยวผมกดสีแดงก่อนเลยนะครับ กดรีโมทสีแดงนะครับ อันนี้เป็นปกตินะครับ เหมือนกันนะครับ เพราะว่าใช้หลอด RGB นะครับ สีเขียวครับ สีน้ำเงิน ทีนี้สีขาว ตัวบนสีขาวแท้ ตัวล่างเกิดจากการผสมของแดงเขียวน้ำเงินนะครับอพอเห็นความแตกต่างไหมครับ ถ้าจะให้เห็นชัดๆ ก็ต้องดูที่มันสะท้อนกับโต๊ะครับ อันนี้ครับขาวแท้ ส่วนเนี้ยถ้าสังเกตดีๆอ่ะมันเกิดจากการผสมเห็นไหมครับ มันจะยังออกม่วงๆนิดๆนะครับ แต่ว่าเรามองของจริงอ่ะ มันก็เป็นสีขาวนะครับ แต่ดูแสงที่สะท้อนนะครับ จะเห็นความแตกต่างชัดนะครับ มันจะติดคนละหลอดนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้หลอด RGB นะครับ อันนี้หลอด RGB ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่า เห็นไหมครับ หลอด RGB ไม่ติดนะครับ มันจะเป็นหลอดขาวอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนนี้นะครับจะติดที่หลอด RGB นะครับ เห็นไหมครับ อ่ะ ดู warm white กันบ้าง นี่นะครับ นี่นะครับ โอ้มองไม่เห็นนะในกล้องเนี่ยครับ มันจะต่างกันอยู่นะครับ ระหว่าง warm white ที่เกิดจากการผสมกับของแท้นะครับ ตัวนี้ราคาสูงกว่านะครับ แต่ว่าจบเลย ถ้าเพื่อนๆอยากได้แบบมีสีขาวแท้ๆเลยแบบไม่ต้องผสมก็ต้องตัวนี้นะครับ แต่ว่าถ้าไม่ซีเรียสมากตัวนี้มันก็ผสมออกมามันก็ขาวนะครับ ถ้าแบบว่าเราไม่ได้แบบไปจ้องมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวลองเปิดโหมดรุ้งดูนะครับโหมดสีรุ้งนี่ก็คือจะใช้หลอด RGB นะครับ แสงขาวกับ warm white จะไม่ทำงานนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูกันในแอปพลิเคชันนะครับ มันใช้แอปพลิเคชันตัวเดียวกันนะครับ แอปพลิเคชัน Smart Life นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเชื่อมต่อไฟเส้นทั้ง 2 รุ่นนี้ด้วยแอปพลิเคชัน Smart Life ก่อนนะครับ นี่นะครับ ลองสังเกตดูนะครับ ชื่อมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ตัวบนนี่ add ไปแล้วนะครับ นี่ตัวล่างก็ add แล้วนะครับ อันนี้นะครับ RGBCW จะเป็นตัวบนนี้นะครับ Dream Color Strip Light จะเป็นตัวล่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะครับ ดูหน้าตาของภายในแอปนะครับ อันนี้จะเป็นตัวล่างนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ DIY สีได้นะครับ DIY Mode นะครับ เนี่ยครับ ปรับได้นะครับ ทั้ง 2 รุ่นนี้ก็พริบตามเสียงเพลงได้นะครับ เดี๋ยวทีนี้เราลองมาดูหน้าตาภายในแอปนะครับ ของรุ่นนี้นะครับ ที่มีแสงขาวกับ warm white นี่นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ เข้าไปนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็ DIY สีได้นะครับ นี่อันนี้นะครับ แต่ว่าในตัว รุ่นนี้ครับที่มีแสงขาวเนี่ยมันก็จะมีโหมดเพิ่มมานะครับ ก็คือมีให้เลือกเนี่ยสีขาวนะครับ เนี่ยมันจะผสมกับสี warm white ได้นะครับ ซึ่งพอเรากดในโหมดนี้นะครับ หลอดที่ติดจะเป็นหลอดแสงขาวกับหลอด warm white นะครับ โอเค ก็กระพริบตามเสียงดนตรีได้เหมือนกันนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยนะครับจะมี เป็น preset สำเร็จรูปนะครับ โหมดสำเร็จรูปนะครับ มีให้เลือกเยอะนะครับ เยอะมาก เอางี้ดีกว่า เยอะมากครับ ลองกดดูนะครับ เป็น preset สำเร็จรูปนะครับ สามารถที่จะเลือกได้เลยนะครับ หรือจะ DIY เองก็ได้นะครับ จะสร้างเพิ่มก็ได้นะครับ นี่ครับ DIY เองได้นะครับ เยอะมากครับ นี่นะครับรุ่นมีแสงขาวแท้นะครับ 5 พิน กับรุ่นที่ 3 พินเป็น ARGB นะครับ เป็นแสงขาวที่เกิดจากการผสมนะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับแต่ถ้าจะเอาจบก็ชุดนี้นะครับ อันนี้เหมือนยี่ห้อดังๆเลยอ่ะ ผมไม่บอกยี่ห้อนะ มันผลิตมาจากที่เดียวกันนะครับ ก็โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สำหรับการสั่งซื้อไว้นะครับ ด้านล่างนะครับ หรือว่าจะติดต่อตามเบอร์ที่ผมให้ไว้ก็ได้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ